สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม โอ้เวทีหมอลำเสร็จแล้วแล้ว แก่นนครบันเทิงศิลป์ วัดนาโนน ตำบลหนองไฮ อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
หลวงพ่อมหาสมบูรณ์รัตนายาโนลำลื่นเตโชโพธิญาณปัญญา เสริมส่งดำรงศาสนาสร้างเจติยาองค์พระธาตุนนดวง
โอ้ตู่แขนจะไว้นี่
สาธุช
หนึ่ง
นมาล้นเขตพวงเราศิษยาทั้งปวงน้อมศรัทธามาไหว้วา
สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบใบ
สถาตุโยตุตัวมโนไทยบ้านน้อมเอาเสียรการกราบปพนมไทย หลวงพ่อใหญ่แห่งบารมีบัดนานูนเฮาดีอุทุมพรพิสัย นครใหญ่ที่สถิตลำดวนเลิศลำบรบวนอันบังควรไม้ พระผู้ไพบุญรัตนาพรเขตญาณบวรพระมุนีสิงหมา
โอ้ทางพี่กำลังลงตู้เสียงกลาง
นอเนื้อแห่งรัตนาไตรคือพระธรรมวินัยให้หลุดพ้นวัฏสงสาร สูงนาวรพระนครอ่อนด้วยสักดา สูงเฮืองห้องแจ้งดุจแสงจันทรามือเองเพียงฟ้าเพียงลา สองสี กลิ่นดอกลำดวนหวนหอมห้วยเฮาไปทั่วธานีหอมคือทำเจ้าพระผู้เป็นทีหอมหลายเอานี้บ่จืดบ่จาง
โอ้หนาเวทีพระมีศาสตร์ข้อพื้นในตัวนี้
สมดังเตโชรัตนายาโนโยธีเมืองปุณโญแผ่กุมให้หุ่งเฮืองสมลำซื้อเรื่องเรื่องเลื่อมบ่จาง พระเถราจารย์เจ้าตัดเงานิวรณ์พรกิเลสพังฝูงมารมาทายมาลายเคพังหอดหน่วยมรณังด้วยพระบุญ
โอ้ ใส่ดอกไฟฟ้าด้วยครับ
เทียนจุดเทียนพัฒนา องค์ยังเก้า เหล่าศรัทธามาวอนเถิง ขอพลามายังเกิงกับพวงกัง ตั้งวางวัดเกสี เทียมบุญสบา บุพากุมารี พร กวีฟังว่าเชิญ ต่อ ขอพรประเสริฐคุณ ช่วยหนุนช่วยก่อ พวงไทย อธิหนอ ให้สารานรื่นรม สมฤทัยอธิษฐานกราบกรานบังคม เป็น จำลง น้อมขมาไว้เชิดชู บูรพาจารย์ศรีสถานเมืองลำดวน บรบวนสมควรแล้วพระธรรมแก้ว เลิศแล้วรัศมี สาธุการฟ้าเลิศงามยาม มหาบารมีพระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ผู้เคียงพระศาสนาแสนสง่า บวรช่วยข้า สดรประนมกรบูชา ดังสมัญญาเทพเจ้าแห่งตระกูล
โอ้ป๋ามีไส้มาเบิ่งก้อนหมูเลยตัวนี้ นั่งเบิ่งก้อนหมูเลยบ่
ฮะ
แพร่ศาสตร์
ยังให้เด็กน้อยไปเอาอยู่ครับ
โอ้ ป๋ามีไส้ยัน
จ้องทางนานี่
นั่งเบิ่งมาต้องก้อนหมูเลยบ่
พอแล้ว
กรรมการได้ทราบโดยทั่วกัน โดยสถานที่ในการเจริญพระพุทธมนต์ นะครับ เนื่องจากว่าได้จัดเตรียมแต่เดิมนั้นได้จัดที่โดมพิธีที่ส่วนกองอำนวยการ แต่ว่าในวันนี้นั้นเพื่อให้มีความพร้อมจึงได้ไปจัดสถานที่ภายในบริเวณภายในพระธาตุหนุนดวง นะครับ จัดเป็นสถานที่ที่จะใช้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระที่ เพื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีคนเดินทางมาร่วมนะครับในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ในเวลา วันที่ ยี่สิบเจ็ด ในเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์พ่อสมบูรณ์รัตนญาโนเจ้าเจ้าวาดวัดหงส์รัตนาราม
ตอนนี้โอ้ลงตัวลำโพงนะครับป๊าด
จะได้ ถือโอกาสนี้ได้แจกทานบารมี นะครับจะได้แจกทานบารมีเพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคลและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ องค์เอกอัครศาสนุปถัมภกผู้ยอมพระพุทธศาสนาดังนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีการแจกทานทั้งสิ้น หนึ่งแสนบาท พระเดชพระคุณปาลบแจกทานถวายพระราชกุศลหนึ่งแสนบาท ตอนนี้ก็มีการแชร์ไปประมาณหนึ่งร้อยแชร์แล้วตาม
ครับผม
ครับโดยก็ขอความร่วมมือทุกท่านแล้วได้ช่วยกันแชร์เพื่อให้บรรดา พี่น้องชาว
สิบแปดใบ
บ้านนาโนพี่น้องชาวหนองไฮพี่น้องชาวอุทุมพรพิสัย
เสียงกลองช่างน็อต
มารับการแจกทานมหาบารมีซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยขวัญถุงก็แล้วกัน
สิบใบครับ
นะเป็นมงคลเป็นปัจจัยขวัญถุงใครมาร่วม ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะบ่ายโมงก็จะได้รับแจกนะครับรับแจกปัจจัยขวัญถุงนะครับไม่บอกจำนวนว่าท่านละเท่าไหร่ นะครับแต่เป็นปัจจัยทั้งสิ้นจำนวนหนึ่งแสนบาทเป็นปัจจัยทั้งสิ้นจำนวนหนึ่งแสนบาทใครมารับก่อนก็ได้ก่อน นะครับอพอถึงตอนหลัง ใครจะมีโชคก็ไม่รู้นะแต่ใครจะ มาถึงตอนหลังแล้วถ้ามันหมดก็ถือว่าหมดเลยนะครับเตรียมไว้ เป็นปัจจัยทั้งสิ้นหนึ่งแสนบาท นะครับเป็นปัจจัยทั้งสิ้นหนึ่งแสนบาทอันนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็แชร์ทางสื่อ ด้วยก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาสิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาของวันนี้เราจะประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นวันที่สอง เมื่อวานเราก็เตรียมไว้เตรียม